สวัสดีพี่น้องผู้ติดตาม ดาวโจรสตาร์ ลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศของวันที่ 25 ก็ผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งย้อนหลังกันพี่น้องว่าเข้าตัวใดแน่ ดาวโจรสตาร์ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัย ของดาวโจรสตาร์หลุดไป แต่ลาวประตูชัยเข้าทุกโตอยู่พี่น้อง เข้าทุกโตทุกนั่นอยู่ คือว่า ดาวโจรสตาร์กับวันที่ 25 มีนา 2567 เบิ่งของมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลุดอยู่จังใด เข้าอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจรสตาร์ก็จับคู่ 70 79 90 วิ่ง 70 กลมเด่น 70 รอง 90 หลุดพี่น้อง ลาวประตูชัย จับคู่ 69 69 56 34 วิ่ง 69 กลมเด่น 69 รอง 34 เขารูด 6 พี่น้อง เดี๋ยว 16 ลาวสันติภาพ จับคู่ 69 94 46 วิ่ง 69 กลมเด่น 69 รอง 46 เขารูด 4 พี่น้อง ได้ 44 เนาะ ประชาชนลาว 69 เอ้ย 96 42 12 วิ่ง 96 กลมเด่น 96 รอง 12 เข้า 6 เข้า 1 พี่น้อง เขารูดสองโตเนาะพี่น้องเนาะ คือได้ 68 กับ 41 ได้สองรูดเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ก็มาลาวเอ็กตา จับคู่ 78 17 01 วิ่ง 78 กลมเด่น 78 รอง 01 เขารูด 7 พี่น้อง ได้ 79 ได้ 79 เนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้ก็มาเบิ่งของวันที่ 26 เด้อพี่น้องเด้อ บางหนึ่งอันเขียนไปแล้ว แต่ว่ารายการยังบ่เด้งเข้ามาก็เลยได้ตั้งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอาตั้งใหม่แล้ว ของดาวโจรสตาร์วันที่ 26 มีนา 2567 ได้เขียนไปแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ขีดได้กาหยัง รายการยังบ่เด้งขึ้นเข้ามาในรายการก็เลยได้ต่อ ก็ <clears throat> ดาวโจรสตาร์ก็วันที่ 26 ก็จับคู่มา 30 31 34 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 รอง 34 นะ เอาสามตัวก็ 034 430 วิ่ง 30 กลมเด่นเน้น 30 พี่น้อง 30 รอง 34 รอง 34 34 แล้วก็มาลาวประตูชัยพี่น้อง ลาวประตูชัย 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 จับคู่ 61 61 67 67 67 17 17 วิ่ง วิ่ง 61 61 วิ่ง สามตัว 761 761 761 617 617 761 61 วิ่ง กลม 61 รอง 17 ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 59 59 59 85 85 เลข 5 เป็นจั่งซั้น หัวต่ำๆ 85 57 57 วิ่ง วิ่ง 59 59 วิ่ง สามตัว 759 759 957 957 957 759 วิ่ง 5 วิ่ง 9 กลมเด่น 59 รอง 57 ประชาชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ 34 34 56 56 41 วิ่ง วิ่ง 34 วิ่ง 34 สามตัว 134 34 134 341 341 341 134 34 สองตัว กลม 34 รอง 41 ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็ก เอ็กต้า เอ็กต้า จับคู่ 12 12 56 56 34 34 วิ่ง วิ่ง 12 12 วิ่ง สามตัว 412 12 234 234 234 412 วิ่ง 1 วิ่ง 2 กลม 12 รอง 34 พี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง ของดาวโจรสตาร์กับลาวประตูชัย มื้ออื่นเช้าก็รวยกันเนาะพี่น้องเนาะ ของมื้อนี้วันที่ 26 มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้า มื้อนี้วันที่ 25 ผ่านไปแล้ว ดาวโจรสตาร์ก็ได้ไป ของลาวประตูชัยไหม ดาวโจรสตาร์หลุดไปพี่น้อง ลาวประตูชัยก็ได้ไปหารูดแล้วพี่น้อง เอามื้อนี้ของวันที่ 26 ของมื้ออื่น 26 มีนาคม มีข้อคนยังไปเขียนขี้อีก <laughs> เอาบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ มันหลง มันหลง 2567 วัน จับคู่ 30 31 34 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 รอง 34 34 สามตัวกับ 430 430 430 กับ 034 อันนี้มันหลงเด้อพี่น้องเด้อ ขีดขาออกไปซะนี่ เป็นข้อเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ขีด เอาตัวแดงไปขีดไว้ 034 ลาวประตูชัย 61 67 17 วิ่ง 61 กลมเด่น 61 รอง 17 สามตัว 761 1617 ลาวสันติภาพ 59 85 57 วิ่ง 59 กลมเด่น 59 รอง 57 สามตัว 759 957 ประชาชนลาว 34 56 41 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 41 สามตัว 134 4341 ลาวเอ็กต้า 12 56 34 วิ่ง 12 กลมเด่น 12 รอง 34 สามตัว 412 234 เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่นำ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด เดินดีเดินดี แชมป์ก็คือแชมป์อยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง พี่น้องเอฟซีผู้ใดเข้ามาติดตามแล้ว โชคๆ หมานๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อ เงินทองไหลมาเทมา ร่ำๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ชุดต่อไปคือของมื้ออื่นพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี